คุณเคยร้อนเงินหรือไม่ แต่ผมเคย ก็ตอนนี้ไง เพราะงั้นโนเนตตรงนี้ โอ้ไม่ไม่ อย่าโนเนตด้วยกัน ผมพูดกันเฉยๆ สิ่งที่ผมจะเล่าคือประสบการณ์ที่เมื่อไม่นานมานี้ คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเขาทักมาหาผมว่าเออชอบตัวละครอะไรในอนิเมะเขาถามผม ซึ่งผมก็ตอบไปว่าเออผมชอบตัวละครหนึ่ง ซึ่งตัวละครนั้นชื่อว่าคาตาลีน่าคาเอสผมก็บอกไปแบบนี้นี่แหละ แต่พอผมถามว่าเออถามทำไมเขาก็ไม่ยอมตอบ แต่ผ่านมาไม่นานเขาก็ยอมบอกว่าเออซื้อให้เป็นเพราะช่วยอะไรเขามาตั้งเยอะ อ๋อก็เรื่องเรียนอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมบอกว่าเออเอาหนุ่มเรก็ได้เป็นเพราะเรื่องนี้แม่งแพงมาก ผมก็โอเคเอาหนุ่มเรเฉยๆ แล้วย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
Are you winning, son?
もっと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 ですか？
どうぞ。君のために用意したのですから。
いただきます。あーおいしい。
そういえば、先ほど光の魔力を持つ女の子。
คือช่วงนั้นติดเรื่องนี้มาก แล้ว เมื่อเดือนพฤศจิกาเนี่ย คือเรื่องนี้มันมีโมเดลออกมาขายก็คือโมเดลคาตาลีน่าคาเอที่ผมชอบ ตอนผมเห็นครั้งแรกอุ้ยสวยมาก แต่แม่งโคตรแพงเลย แล้วหลังจากที่เพื่อนผมขอผมก็เข้าไปเช็คใน Shopee ว่าเออในไทยมันมีขายหรือเปล่า ผมก็เช็คเช็คไปเอาเจอ ซึ่งงานงานนั้นมีอยู่ร้านงานเดียว มันขายมัดจำอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ราคาเต็มแม่งโคตรแพงเลย ผมเนี่ยครั้งแรกนึกว่าราคาเต็มคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วผมว่าอืมผมยอมไปขโมยเงินจากพี่หรืออะไรเลยแบบ โดนด่าก็โดนด่าดิ ผมก็แบบเอ้ยต้องได้ได้ แต่ดูราคาดีๆราคาเต็ม ผมก็แบบโอ้แม่เจ้าตอนนี้ร้อนเงินนะเป็นเพราะผมไม่มีงานทำเป็นเพราะผมเรียนนั่นแหละวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย จริงๆคลิปนี้ผมแบบอัดเสียงไว้นานนะแต่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปแบบเมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมก็ได้บอกว่า ผมเผลอลบเสียงนี้ทิ้ง <laughs> ผมเผลอลบเสียงแล้ววันนี้ผมแบบจู่ๆอะไรธุระอะไรมาเยอะมากเอ้ยไปซื้อไอ้นี้ให้พ่อหน่อยเออไปญาติพี่น้องมาหาไปหาหน่อยแล้วผมต้องมารีบทำคลิปปกติผมจะอัดเสียงก่อนแล้วค่อยตัดแต่ครั้งนี้คือผมรีบแบบอัดเสียงแบบเนโม่แบบฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ทำเครื่องไหวต่างๆแบบเทพไม่ทัน หวังว่าจะได้ดูทันตอนนี้ตีสี่ซึ่งผมต้องรีบคลิปปกว่าปกเป็นยังไงดีวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยบ๊ายบาย ถ้าใครอยากโนเนทก็ไปกดหยุดตรงที่ผมเอาเลขขึ้นนะฮะ